สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ เอ็ม เอ็ม ดี ซี เอ็ม เอ็ม ดี กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมากับ Line Play นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นคลิปแรกของ Line Play วันนี้ซีก็จะมาสอน เป็นตัวผู้ชายแต่แต่งตัวเป็นผู้หญิง โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นผู้ชาย อ่า แป๊บนะมันค่อนข้างค้าง เฮ้ย แฟชั่นเลย <coughs> อ่า รอสักครู่นะคะ แล้วก็ ค่อยๆดูกันไป แอบแบลมากเลยอะแก ก็ใส่ผมอันแรกนะคะ ซึ่งผมอันแรกเนี่ยมันจะดูคล้ายกับผู้หญิงนะคะ แล้วก็ให้กดอันต่อมาเลยนะคะ ก็เป็นแบบเป็นเซตเลยค่ะ ชุด ชุดเป็นเซตนะคะ อะไรอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ ถุย แล้วก็เลือกอันที่ดูเบลๆนิดนึงนะ มันจะ เขาจะได้ไม่รู้ว่าเออเราเป็นผู้หญิงด้วย เมื่อยแขนแล้วเนี่ย ก็อันนี้ก็โออยู่แต่ว่าคือมันต้องเป็นส้นสูงแล้วไง แต่ผู้ชายเสือกไม่มี แต่อันสุดท้ายก็เหมือนนะ น่ารักดีอะ ถ้าเป็นส้นสูงนะจะไม่ว่าเลยอะ เหมือนชุดนอนเลยอะอืม อันไหนอ่ะ อันไหนเราก็ใส่ไปก่อนเนาะ เพื่อดูว่า เอ้ย เราเป็นผู้หญิงนี่ มีคนจะได้มาจีบอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะปลอมชื่อว่าแพดดี้ เป็นแพร เดี๋ยวคลิปหน้ากลับว่าจะมาไอ้นี่ให้ผู้ชายจีบเรา จะต้องดูก่อนนะว่าสถานการณ์เป็นจังไดแน่ มันดูอาร์ตไปอ่ะ มันแบบฟรุ้งฟรุ้งฟริ้งนิดนึง ของผู้ชายไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอมีเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย แบบเนี้ย <coughs> อืม เอาไหนดี อันนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าตอนแรกกะว่าจะอย่างนี้ ดูฟรุ้งฟริ้งดีนะ นั่งหายาวเลยเชื่อดิ อืม เอาไหนดีอะ อืม มีกระเป๋าน่ารักอะ แบบ นี่แหละ อ่า เราก็ได้แต่งตัวเหมือนผู้หญิงแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ เข้าไปในไดอารี่นะคะ ควรที่จะเอาอีนี้ออกนะคะ เพื่อไม่ให้เขารู้ว่าเราเป็นผู้ชาย แล้วก็ ออก <coughs> เสียงหายแป๊บ แล้วก็ ออกอ่าน อ่า <coughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงไม่ค่อยมีก็เลยพูดไม่ค่อยได้ พูดก็คงพูดได้นิดเดียวแหละ แต่วันนี้ ซีก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ และคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปจีบผู้ชายกัน